สวัสดีท่านผู้ฟังทุกทุกท่านที่ติดตาม รับฟังแกะดำคัมภีร์ชีวิต สำหรับตอนนี้เราก็ จะกลับมาขยายความ เรื่องราวของแดนนรก ซึ่ง ตอนนี้จะไม่ใช่ตอนเรื่องของ ทัศนะหรือความเห็น แต่เป็น ตอนที่ จะพูดถึง ขุมนรก ซึ่งขุมนรกแดนนี้ เป็นขุมนรกที่ เราน่าจะเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆ ก็คือ กระทะทองแดง คือเรื่องกระทะทองแดงเนี่ย เป็นเรื่องที่ เราไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปอ่าน เพราะว่า เวลาใครทำไม่ดีทำบาป ก็จะถูก ตำหนิ ว่า ตายไป จะตกนรก จะตกกระทะทองแดง อีตอนเป็นเด็กๆนี่เราก็คิดถึงเรื่องของกระทะ เราไม่ได้คิดเรื่องอื่นกระทะก็คือกระทะ กระทะทองแดง ทองแดงนี่ไม่รู้จักรู้แต่ว่ากระทะ ในนั้นมันจะมีอะไร มีน้ำมัน ที่เดือดผุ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 ดอยู่แล้วก็มีไฟเผาอยู่ตลอดเวลา เราก็คิดตามภาษาเด็กๆว่า โอ้คงจะหมดฟืนไม่ใช่น้อย แต่นี่เราก็นึกถึงคนไง คนมันจะลงไปอยู่ในกระทะได้สักกี่คนกัน ใครจะเป็นคนมาสุมไฟ นี่คือตามภาษาความเชื่อ แบบเด็กๆเพราะว่า เราไม่ได้ถูกสอนเรื่องนรกนะ หรือว่าท่านใดถูกสอนเรื่องนรก เราไม่ได้ถูกสอนเรื่องนรก แต่เราถูกสาปแช่ง เรื่องนรก คือเวลาเราทำอะไรผิด หรือพูดไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็จะถูก ตำหนิหรือถูกด่าว่า ไอเนี่ยทำบาปเดี๋ยวตายไปตกนรกหมกไหม ฉะนั้นเราไม่ได้รู้เรื่องราวของนรกเพราะว่ามีคนมาเล่าเรื่องนรกให้เราฟัง แต่เราถูกด่าตำหนิสาปแช่งว่าไอ้นี่ชั่วต้องตกนรกทำแบบนี้ต้องตกนรก ซึ่งนรกเนี่ย เราไม่รู้ว่าที่มา อื่นๆมาจากที่ไหน แต่ถ้าเกิดที่มาที่สัมผัสได้โดยพระคัมภีร์ ก็จะเห็นอยู่ใน คัมภีร์พระมาลัย ที่เขาใช้สวดพระมาลัย คัมภีร์พระมาลัยก็จะอยู่ในตู้พระอภิธรรม ในตู้พระอภิธรรมก็จะมีส่วนของพระอภิธรรมเขาก็คือส่วนของปรมัตถธรรม ก็คืออภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ในงานศพพระก็จะสวด ต่อจากนั้นในนั้นในตู้พระอภิธรรมมันก็จะมีอีกคัมภีร์หนึ่ง ก็คือคัมภีร์พระมาลัยท่องแดนนรก ก็ไม่ได้หมายถึงแต่นรกก็พูดถึงสวรรค์ด้วยแต่ว่าอยู่ในในในที่เดียวกัน ซึ่ง จะพรรณนา ว่า ผิดศีล ข้อนี้ จะไปตกนรกแบบนี้จะกลายเป็นแบบนี้ ผิดศีลข้อนี้ จะไปตกนรกจะกลายเป็นแบบนี้จะถูกทรมานแบบนี้ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่านายกนายขอนายขอ นายก ตายบันได ก็คือทางที่จะไปมีเยอะแยะ ทำไมแกไม่เลือก ทำไมแกเลือกมาทางนี้ อุปมาเล่าเรื่อง ผลของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผลของการ ประทุษร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับความทุกขเวทนา เราเรียกว่าเบียดเบียนผู้อื่นทางกาย สอง เบียดเบียนผู้อื่นทางทรัพย์สิน ก็คือข้อศีลข้อสองนะ ข้อที่หนึ่ง <coughs> ปาณาติปาตาเนี่ยเบียดเบียนผู้อื่นทางกาย แปลอย่างนี้ถ้าไปแปลปาณาติปาตาก็จะพากันนึกถึงแต่ปลา ซึ่งใช่ใครทุกคนที่ได้ยินเรื่องศีลเนี่ยก็จะพูดถึง ปาณาติปาตาเมื่อไหร่ก็นึกไปแต่ว่าฆ่าสัตว์ฆ่าปลา ขยายกว้างหน่อยก็สัตว์แต่ถ้าเป็นเด็กๆเลยก็คือฆ่าปลาปลานาปลาบ้านหรือเปล่า แต่ในความจริง ศีลข้อนี้จะพูดถึงการเบียดเบียนผู้อื่นทางร่างกาย ให้เราได้รับความเจ็บทุกขเวทนาอะไรต่างๆก็ว่าไป สองเบียดเบียนผู้อื่น ทางทรัพย์สินคือทรัพย์สินคือของที่เขาหวงอ่ะ ก็คืออทินนาทานาก็คือลักทรัพย์ สาม เบียดเบียนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเดือดร้อน ทางความรู้สึกเช่นของรักของชอบผัวเมียเขาเนี่ย <coughs> คู่รักสมัครใคร่เนี่ย อันนี้เป็นศีลข้อที่สามนะ สี่ เบียดเบียนผู้อื่นด้วยวาจาสี่อย่าง ส่อเสียดพูดคำหยาบพูดปดพูดเพ้อเจ้อ เออ ห้า เบียดเบียนตนเอง นะด้วยเครื่องมึนเมา สรุปแล้วมันจะมีคำว่าเบียดเบียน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 และก็เบียดเบียน การตั้งอยู่ในฐานะผู้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เราเรียกว่าผิดศีล ซึ่งก็จะไล่ไปศีลข้อที่หนึ่งไปตกนรกขุมนี้นะ ก็เป็นภาพพวกท่านใน เมื่อสี่สิบปีคืนหลัง มีวัดหนึ่งที่ถือว่าเป็นวัดที่ นักปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม จะต้องอยากไปเขาจัดทำทัศนศึกษาเที่ยวนรกเลยนะ คือไปปฏิบัติธรรมทุกคนก็อยากจะมีโอกาสได้ไป ไปเที่ยวชมเมืองนรกสวรรค์ นั่นก็คือวัดพืชอุดม เมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะ วัดพืชอุดม ก็จะทำ นรกสวรรค์เอาไว้ใครๆใครก็อยากจะมาดูว่านรกเป็นอย่างไรตกถ้าผิดศีลข้อที่หนึ่งไปอยู่แดนไหนผิดศีลข้อที่สองไปอยู่แดนไหนต้องถูกทรมานยังไง ต่อจากนั้นก็จะมีวัดไผ่โรงวัว ปั้นรูปเปรตรูปเปรตรูปสัตว์นรกต่างๆแต่จะวัดไผ่นี่จะเน้นสร้างเปรตเยอะ ก็ สรุปแล้ว รวมๆเราเนี่ยไม่ได้เรียนเรื่องนรก แต่เราถูกสาปแช่งและตำหนิ ถูกตำหนิถูกคูด้วย คำว่านรก ฉะนั้นนรกขุมแรก นรกที่เกิดขึ้นในสมองที่เราได้ยินโดยโดยที่ไม่ต้องไปเรียนรู้คือกระทะทองแดง ใช่ท่านทั้งหลาย กระทะทองแดงที่เราพูดถึงนั่นแหละ เรียกอีกภาษาที่แกะดำ เล่าต่อพวกท่านอยู่ตอนนี้สื่อสารกับพวกท่านอยู่ตอนนี้แกะดำคัมภีร์ชีวิตใช้คำว่าบ่อหลอมธาตุ เรื่องราวของบ่อหลอมธาตุนั้นเกิดขึ้นอย่างไรมีจริงหรือไม่ ไปยังไงเป็นยังไงแดนนรกเป็นยังไง ขอถอยหลังออกเป็น เป็นลำดับเรื่องของการเดินทางไปเมืองนรกนี้ถ้านำมาเล่าต้องเล่าลักษณะแบบ ครึ่งหลับครึ่งตื่นใช่ไหม ใช่ ในครั้งหนึ่งที่คัมภีร์ชีวิตอยู่ในฐานะกึ่งนอนครึ่งหลับครึ่งตื่น อยู่ในภวังค์ ไม่ได้นั่งสมาธินะ คืนหลับมาทั้งคืนแล้ว แล้วกำลังจะถึงเวลาตื่นอยู่ๆก็มีเสียงเรียก มีเสียงเรียกแล้วก็รู้สึกว่า เป็นใครสักคนหนึ่งมาอยู่ด้านหลังเรา แต่อยู่ในลักษณะของการครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็ไม่ลำดับไปว่าเป็นอย่างไรแต่รู้แต่ว่า ท่านผู้นั้นอาคันตุกะท่านนั้นชื่อว่าตาพุทธ ตาพุทธมาหา <coughs> มาถาม เป็นยังไงล่ะถึงได้มาบวช ก็เป็นอย่างลำบากหน่อยลุงเอ้ย เออก็ดีแล้วล่ะบวชก็ดีจะได้ไปง่ายมาง่าย ไปไหนลุง อะนะ เมื่อวานนี้มีคนเอาขันห้ามาให้มาหาไม่ใช่เหรอ ใช่ เออก็นี่ไง มันก็ต้องไปละไม่ไปได้ยังไง เอาไปไหนลุงเอาเอาอย่าพูดมากไปเถอะตามมาตามมา นี่คือ อาคันตุกะที่ มีชื่อว่าตาผุด มาสัก ก่อนที่เราจะลุกขึ้นคือ คัมภีร์ชีวิตเนี่ย จะไม่ได้นอนทั้งคืนยันเช้าแต่จะ หลับเป็นช่วงๆโดยเฉพาะกลางคืน เพราะว่าเราเรานั่งกรรมฐาน ตอนหัวค่ำ แล้วก็เดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถเสร็จเราก็จะนอนไสยาสน์คือนอน นอนในลักษณะตะแคง ออกจากตะแคงปั๊บเราขึ้นมายืน ยืนหันหน้าไปสี่ทิศ ก็ไม่ได้หมายถึงหันทุกหันทิศนี้ ด้วยชินบัญชรหนึ่งร้อยแปดจบหันทิศนี้ด้วยชินบัญชรหนึ่งร้อยแปดจบ หันทิศนี้ด้วยชินบัญชรหนึ่งร้อยแปดจบหันสี่ทิศทิศที่ร้อยแปดจบเสร็จแล้วก็เดินไปตามทิศต่างๆไปกลับไปกลับนี่คือกิจกรรมในการปฏิบัติธรรมของคัมภีร์ชีวิต ฉะนั้นในช่วงที่ ลุงพุทธหรือตาพุทธมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่คัมภีร์ชีวิตอยู่ในช่วงกึ่ง กึ่งหลับกึ่งตื่น เอา ไปไปตามมาตามมาซึ่งตา พุทธแกก็ไม่รอช้าแกก็อ่ะให้ตามมา เราก็อ่ะตามก็ตาม ท่านทั้งหลาย หลายคนอาจจะจินตนาการว่าลุงพุทธน่าจะมาเป็นคนให้เราเห็นแล้วก็เดินตามตูดลุงพุทธถูกไหม ไม่ใช่นะ เสียง เสียงอย่างเดียว ไม่ใช่ตัวคน แต่เสียงอยู่ตรงไหนเราก็เดินตามไปการการนำพาความรู้สึกโดยเฉพาะความรู้สึกขณะกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยเสียงจะสำคัญกว่ารูปรูปไม่สำคัญหรอก นะฉะนั้นเสียงก็จะเป็นเหมือนรูปนั่นแหละในอีกโลกหนึ่งเนี่ย ในโลกมิติหนึ่งเนี่ยเสียงมันจะ กลิ่นกับเสียงมันจะสำคัญกว่ารูป รูปนี่ถูกหลอกได้ ฉะนั้น เสียงไปตอนนี้เสียงเนี่ยมันก็จะบอกเรื่องรูปเหมือนพวกท่านฟังเสียงคัมภีร์ชีวิตเล่าอยู่เนี่ยมันก็จะบอกภาพต่างๆไปก็ เดินไปสักพักหนึ่งในเสียงนะแต่ มันออกมา มันเป็นภาพมันเป็นความรู้สึกนี้เลย ต้นไม้หิน ต้นไม้หิน แล้วที่สำคัญคือ หินเนี่ย มันเป็นหินที่ดำขลับแล้วก็ คมมากคมกริบเลยนะเหมือนหินเพชร แต่เป็นรูปทรงต้นไม้เป็น อะไรต่อมีอะไรและทุกอย่างนั้นเป็น อ่า เป็นสลัวสลัว สลัวสลัวกว่าโลกวิญญาณโลกวิญญาณมันยังสว่าง แต่ไอตัวนี้มันจะเป็นสลัวกว่าคือมืดกว่านิดนึงแล้วก็มันบรรยากาศมันจะเป็น เย็นเย็น อุ่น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 แล้วก็ ระวีคูณจากอุ่นก็เป็นปกติร้อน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 อย่างเงี้ย เราเรียกว่าแดน ที่คัมภีร์ชีวิตใช้คำว่าแดนเพราะว่ามันจะไปบรรยากาศอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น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  ความร้อนเพิ่มขึ้นอากาศลดลง อากาศหมายถึง หายใจยากขึ้น นี่คือในสิ่งในแดนที่คัมภีร์ชีวิตไป แล้วไปหยุดอยู่ แดนที่มีเสียงไฟแต่ไม่เห็นไฟ เสียงไฟเสียงโหยหวนเสียงผู้คนร้องโอดครวญ เสียงนก โฉบจิกอะไรสักอย่าง เสียง เสียงพวกนี้ เสียงนะพระท่านทั้งหลาย รูปยังไม่เห็นอะไรแล้วนะแต่มันอยู่ในเสียงนั้น เสียงพวกนี้แล้วที่สำคัญคือมันเหมือนไฟที่เป็นทะเลไฟ คือไฟมันไม่ใช่ไฟกองไฟไงมันเหมือนไฟ ไฟน้ำลาวาภูเขา ภูเขาไฟอ่ะคือไฟมันเป็นสายน้ำอ่ะ เสียงไฟมันไหลมาเป็นสายน้ำมันไม่ใช่เสียงไฟลุกไหม้ฟืน เสียงไฟมันเป็นเหมือนกับทะเล แต่มันมีเสียงการเปลวของไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนไหม้อะไรสักอย่างแล้วเสียงที่อยู่ในเปลวความร้อนนั้นก็คือเสียงร้องที่ ยากอธิบายว่าทรมานอย่างไร ผสมกันอยู่ทั้งชายทั้งหญิง โอดครวญอยู่และสักครู่หนึ่งก็วาบ เป็นภาพทะเลเพลิง เราก็ยืนอยู่ เราไม่รู้จักมองไม่เห็นตัวเองหรอกแต่ก็รู้ว่ายืนอยู่แล้วตาพุทธก็เลยเล่าฟัง ว่าจะมาตามเจอ แกมาอยู่ที่นี่แล้วก็เอาแกมาที่นี่ ใคร ครับท่าน แต่ใครครับลุง ก็ไอ้ยายคนนั้นไงที่เขาเอาขันห้าลูกหลานเขามาขอไว้ไงท่านขอไว้ไม่ใช่เหรอ เราก็นึกอ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ เมื่อวานนี้มีคน มาเอาขันห้ามาบอกว่าอยากให้ดูดวงให้หน่อยแต่ว่าเราไม่รู้เขาเขาเขียนชื่อเดือนวันเดือนปีเกิดไว้ แล้วเขาก็เอาหมอนเอาอะไรมาให้แล้วยังไงล่ะท่าน ก็นี่ไงต้องมาเอาถึงที่นี่ไปส่งเอาแกไม่อยู่แล้วเหรอโอ้เอากลับไปส่งบ้านแล้ว เอาแล้วพาผมมาทำไม ก็แกมาที่นี่ เวลาไปเอาอะไรมาก็ต้องพามาบอกว่ามาที่นี่ แล้วแกมาได้ยังไง แกมาผิดตัว ฮะ มันมีผิดตัวด้วยเหรอลุง มี บ่อยไหม เยอะ <laughs> ท่านทั้งหลาย ระวังให้ดีนะ ไอ้พวกเปลี่ยนชื่อ หนึ่งนะ พวกเปลี่ยนชื่อ สอง พวกเชื่อหมอมาก หมอบอกตายก็ยอมตายเลย โดยไม่วิเคราะห์อะไร ระวัง ระวังนะให้ดีนะ หมอก็คือหมอนะ บางทีหมอเขาก็รำคาญรักษาก็มีนะ เราก็ไม่ได้ดูถูกวิชาหมอ แต่มันมีหมอหลายหมอไง ต้องดูดีด้วย บางทีเงินไม่มีเขาก็ไม่อยากรักษา เขาบอกไปกลับไปตายที่บ้านก็มี คือ นี่คือเรื่องหนึ่ง เอ่อ เราก็อ่ะไม่ไม่ไม่ขยาย เราไปพูดถึงบุคคลอื่นๆมาก จะกลายเป็นสืบเสาะ ก็เอาไปส่งแล้วล่ะ ให้สุวรรณไปส่งแล้ว แล้วทำไมต้องมาพาผมมาที่นี่ ท่านอย่าลืม อะไรก็ตามที่เราทำ ถ้าเราไม่รู้จักบรรยากาศ เราพูดไปมันก็ไม่แตกต่างจาก หมาเห่าใบตองแห้ง นะ คือมันจะต้องมีที่มาบ้าง ดังนั้นท่านจะไปพูดเรื่องเหล่านี้เนี่ย ท่านจะพูดยังไง ต้องบอกท่านก่อนว่าคำว่าคำว่านรกอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามานั่งแช่งกัน ใช่เหมือนที่คัมภีร์ชีวิตพูดกับพวกท่านแต่แรกอะ ว่ามันไม่ใช่เราเรียนรู้ เราไม่ได้เรียนเรื่องนรกไง แต่เราถูกด่าถูกแช่งด้วยเรื่องนรกกระทะทองแดง เราก็เลยถาม ลุงพุทธลุงพุทธ ไอ้คนพวกนี้นี่มันเป็นตัวยังไงอ๋อมันก็ไม่เป็นตัวไงเรามันก็เป็น มันไม่บอกบอกไม่ได้หรอกอ่ะก็มันเป็นอย่างที่ท่านได้ยินนี่แหละ แล้วพวกนี้จะอยู่ อยู่อย่างนี้ตลอดไหม แหมบอกไม่ได้ มันบอกไม่ได้เพราะว่า ความทุกข์ของของสัตว์นรกเนี่ย บาปของเขาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดระยะเวลา ความหนักของบาปของเขามันจะเป็นตัวกำหนดระยะเวลาที่นี่เป็นเป็นเป็นขุมแรกไม่ถือว่าบาปหนัก เราเรียกว่าบ่อหลอม บ่อหลอมก็จะทำหน้าที่หลอมพวกวิญญาณที่ จำพี่จำน้องได้ และไม่ยอมรับความจริงเราก็เข้าบ่อหลอม หลอมแล้วมันก็จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกในแดนต่างๆอีกต่อไป ฮะ ใช่ อันนี้คือแดนหลอมมันเหมือนกับ คนน่ะ ถูกศาลตัดสินว่าผิดแล้วน่ะก็ต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นจากนายจากผู้ต้องหาก็เป็นนักโทษชายนักโทษหญิง ฉะนั้นนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ่อหลอม ก็คือเตรียมพร้อมที่จะไปเป็นสัตว์นรกในแดนทรมานต่างๆแดนทรมานก็จะไล่ไปตามความหนักความเบาและเจตนาตาม การเบียดเบียนนั่นแหละเพราะนรกเป็นที่มาเป็นที่ ทรมานผู้ที่ เจตนาเบียดเบียนผู้อื่น และตนเอง ขณะที่เป็นมนุษย์อยู่ ฉะนั้นบ่อหลอมหรือกระทะทองแดงที่เขาเรียกกันนั่นแหละ เออหายใจยากนะลุงเนาะอ๋อมันไม่มีอากาศ อ้าว ใช่ มันไม่มีอากาศนะเนี่ย นรกเป็นที่ที่มีพลังงานแต่ไม่มีอากาศ เวลาที่เราเปิดประตูกลทีหนึ่งก็จะมีอากาศผ่านเข้ามาบ้าง แต่อากาศเข้ามาก็ไม่ค่อยสู้ดีเพราะว่ามันจะทวีความ ร้อนรุนแรง ขึ้น ไฟที่เป็นไฟไฟเผาในบ่อหลอมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นบรรลัยกัน มันเป็นยังไงลงบรรยายบรรลัยกัน บรรลัยกันก็เป็นไฟสีฟ้า ไฟที่มีอากาศผสมอยู่ด้วย มันจะเป็นไฟที่เย็น ร้อนแบบเย็นๆไม่หายง่าย เอาละท่านรู้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะจากนั้นให้รู้ว่านรกขุมนี้หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ากระทะทองแดงเนี่ย เราเรียกว่าบ่อหลอมบ่อหลอมหมายถึงว่าเมื่อชายหญิงวิญญาณชายหญิงมาถึงที่นี้แล้วจำแนกแล้ว ก็จะต้องเข้าบ่อหลอมก่อน อันนี้เขาเรียกว่ากระทะทองแดงก็ฝากไป ท่านก็ ต่อไปก็เวลารับขันใครก็ อยากให้นั่งดูก่อน ไม่อยากให้รับเฉยๆ นะเพราะอะไรเดี๋ยวก็จะยากท่านต้องมาบ่อยๆ เอาละ เราแค่นี้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากันอีกทีนึง ส่วน ออกจากบ่อหลอมแล้วจะไปไหนถ้ามีเหตุเกี่ยวข้อง เราเราค่อยว่ากันเอออย่าลืมไปหาหมาดำด้วยนะ ไปไปหาหมาดำด้วยเอาหมาดำที่ไหนเอานะค่อยไปถามเขาอีกทีว่าหมาดำอยู่ที่ไหนเอาแค่นี้ก่อน ท่านทั้งหลาย ก็จบลง ที่ตรงนี้ ทำไมต้องจบลงก็มันจบตรงนี้จริงๆหลังจากนั้น คัมภีร์ชีวิตก็ กลับเข้ามาที่รู้สึกตัว ก็เป็นเวลา ตีสามกว่า ตีสามกว่าก็ ออกจาก เอ่อไม่ใช่ออกจากรู้สึกตัวก็เลยลุกขึ้นมาเอ๊ะอะไรวะ แปลกๆยัง ยังยังสูดลมหายใจเข้าไปในปอดลึกๆอยู่เลย ฮ่าออกทางปากเลยแล้วรู้สึกว่าอึดอัดไงแล้วก็รีบลุกแล้วก็อืมแปลกดิถ้าฝันมันมันฝันแปลกๆไง ถ้าไม่ฝันเราก็นอนนะเนี่ยเราไม่ได้นั่งกรรมฐานคือปฏิบัติธรรมมาทั้งคืนไง ลงไปล้างหน้าล้างตาเสียบ กาต้มน้ำ ดื่มกาแฟมานั่งเทียนคัมภีร์ชีวิตนี่คือกิจกรรมของการดำเนินชีวิตของคัมภีร์ชีวิตในแต่ละวันเวลาปฏิบัติธรรมนะไม่ได้นอนหลับเลย นั่งเทียนเทียนก็นั่งนั่งดูเฉยนะ จุดเทียนขึ้นใช้เทียนทุกเล่มที่คัมภีร์ชีวิตใช้จะใช้ หัวใจพระไตรปิฎกนะก็คือ อาปามาจุปาทิมาสังอังกุสังวิทาปุกยปะ ตั้งและเขียนเลยนะ แล้วก็อสังวิสุโลปุสะปุพะก็คือนรคุณเขียนไว้เขียนนรคุณแล้วก็หัวใจแล้วก็ตั้งเทียนไว้ ทุกวันตอนเช้าคัมภีร์ชีวิตจะต้องมานั่งมองเทียน หนึ่งเล่มไม่หมดเล่มไม่ต้องไปกันถ้าวันไหนเทียนไม่ไหม้ไม่มีหมดถึงเวลาบิณฑบาตก็อด ถ้าเทียนนิ่งเลยแล้วก็ถึงเวลาตีระฆังบิณฑบาตก็อด ถ้าเทียนไม่หมดก็ไปไม่ได้นั่นหมายถึงเราก็ต้อง อดไปทั้งวันเลยนั่นคือหลัก อันนี้เป็นเรื่องเล่าในครั้งเป็นพระภิกษุอยู่ ถามว่าตอนนี้เป็นอะไรก็อย่ารู้เลย ฉะนั้น นี่คือประสบการณ์ของพระในช่วงหนึ่งแล้วก็ส่งผลให้ คนคนคนหนึ่งได้กลับคืนสู่ร่างแล้วให้หลังต่อมาเขาก็พากันมากราบตัวคนคนคนนี้ก็มากราบเรา มากราบมาขอบคุณโอ้ยดีใจ นะ ว่า มีพระตัวน้อยๆตัวเล็กๆไปช่วยก็ดีใจสาธุสาธุอ่ะขอจบเรื่องราวแดนบ่อหลอมคืนธาตุไว้ สำหรับตอนนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีแดนต่อไป นะ ข้า ตะพุทธแกเปิดปากก็จะเล่าต่อถ้าไม่เปิดปากก็เอาแดน บ่อหลอมคืนคืนธาตุ ไว้แต่ตอนนี้ก่อนหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ากระทะทองแดงนะท่านทั้งหลาย เอาล่ะขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังแล้วก็ ก็หวังว่าเรื่องเล่านรกแดนบ่อหลอมนี้จะเป็นตัวยับยั้งให้ท่านทั้งหลายได้ระมัดระวังการกระทำทางกายวาจาและใจจะได้ไม่ เป็นบาปเบียดเบียนผู้อื่นเขาแล้วจะพลอยมาต้องเสี่ยงว่าตัวเองจะต้องไปบ่อหลอมนี้หรือเปล่า